สวัสดีครับพี่น้อง เจอกับผมอีกแล้วครับกับช่อง Jassada Sangdee ครับผม หลังเลิกงานพี่น้องโอ้ยห่างหายไปหลายวันครับผม ยุ่งแต่กับงานครับเลิกดึกหน่อยครับพี่น้อง ครับผมวันนี้ นะครับ มาทำคลิป อีกหนึ่งคลิปนะครับพี่น้อง เกี่ยวกับ นกนอน ถ้วยอาหาร นะครับ นกนอนถ้วยอาหารนอนถ้วยน้ำนะครับนอนกระปุกน้ำกระปุกอาหาร นะครับ อ้าวครับผม พี่น้องแยกออกเป็นสองประเภทนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับวันนี้นะครับ ยกตัวอย่างเห็นครับนี่ สองตัวนี้ประจำครับผม สองตัวนี้ประจำเลย นะครับ ครับ นี่ ครับอีกตัวหนึ่ง ไม่เป็นไร นะครับ ตัวนี้ไม่เป็นไร ครับพี่น้อง นี่นอนคอนธรรมดาไม่เป็นไร นะครับ แต่สองตัวนี้ประจำนะครับพี่น้อง นี่ นะครับผม นอนถ้วยอาหารนอนถ้วยน้ำ นะครับ มีอยู่สองประเด็นนะครับพี่น้องประเด็นแรกเลย นะครับ ประเด็นแรก ก็คือ คอนนะครับพี่น้องคอนกรง ที่อยู่ในกรงของเราเนี่ย มันต่ำกว่านะครับ ต่ำกว่า ถ้วยน้ำนะครับ ต่ำกว่า ถ้วยอาหาร นะครับ แต่ก็เป็นบางตัวนะครับพี่น้องไม่รวมหมดนะครับ เป็นบางตัวนะครับที่จะนอนลักษณะนี้ นะครับ คือประเด็นที่หนึ่งผมยกให้ ก็คือคอน นะครับ ต่ำกว่า ถ้วยน้ำถ้วยอาหาร นะครับ นี่ครับ น้องอย่างนี้นะครับ ประเด็นแรกนะครับพี่น้องประเด็นที่สอง นะครับพี่น้อง ประเด็นที่สองนี่ก็คือ เป็นนก นะครับเป็นนก หวงข้าวหวงของ นะครับ บางตัวบางตำราก็บอกว่าเป็นนก มงคล นะครับ บางตำราก็บอกว่าเป็นนกมงคล บางตำราก็บอกว่าเป็นนกหวงข้าวหวงของ นะครับ เป็นนกเฝ้าข้าวเฝ้าของ คือมีไว้ก็จะ คือคุ้มครองรักษา สิ่งของภายในบ้านประมาณนี้นะครับแต่ว่าเราก็ต้อง พิสูจน์กันอีกนะครับ นี้ก็เป็นความเชื่อนะครับพี่น้อง แต่ประเด็นหลักๆของผมเนี่ย ผมคิดว่านะครับนกบางตัวเป็นนิสัย นะครับเป็นนิสัย ไม่ค่อยเกาะคอน นะครับไม่ค่อยเกาะคอน แล้วชอบนะครับชอบมานอน ถ้วยน้ำถ้วยอาหาร นะครับ แต่มีบางตัวนะครับพี่น้อง มีบางตัวนี่นอน ไม่นอนธรรมดา ครับ พอนอนปุ๊บ นะครับ พอนอนปุ๊บ ขี้ใส่ด้วยนะครับพี่น้อง ขี้ใส่ถ้วยน้ำขี้ใส่ถ้วยอาหาร นะครับ อย่างขี้ใส่ถ้วยน้ำก็ วันสองวันน้ำก็เน่านะครับ ขี้ใส่ถ้วยอาหารขี้ใส่กระบอกอาหารนี่ก็ อาหารก็ไม่น่ากินอีก นะครับ อาหารก็ไม่น่ากินอีก นะครับแต่เป็นบางตัวนะครับพี่น้องอย่างของผมนี่สองตัวนี้ คือไม่ขี้นะครับไม่ขี้ลงกระปุกข้าว นะครับ แต่ผมสังเกต ตัวนี้ไม่ขี้นะครับ ไม่ขี้ลงนะครับเพราะว่าตัวนี้ นกประมาณ ตัวนี้ประมาณ3 อาทิตย์นะครับประมาณ3 อาทิตย์ แต่ตัวนี้นกชำผมนะครับนกชำเริ่มขึ้นแล้วเริ่มคึกแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ขี้นะครับไม่ขี้ใส่ กระปุกน้ำกระปุกอาหารเหมือนกัน นะครับ เป็นนกที่ผมคัดไว้ นะครับ ก็คือเป็นความเชื่อแหละพี่น้อง เชื่อเรื่องนกมงคลหรือจะเชื่อ ว่านก นอนกระปุกข้าวกระปุกน้ำแต่ว่า มันต้องพิสูจน์นะครับพี่น้องต้องพิสูจน์ต้อง ศึกษาต่อยอดไป นะครับส่วนผมนี่ก็ 50-50 นะครับผมคิดว่าคอนเนี่ย ต่ำกว่า นะครับต่ำกว่าถ้วยอาหารถ้วยน้ำ ทำให้นก ยืนไม่สบายนะครับ ยืนไม่สบายนอนไม่สบายเกาะไม่สบาย นะครับมันก็เลยเลือกที่จะมาเกาะ นะครับ เลือกที่จะมาเกาะ ที่มันสูงกว่าคอนนะครับเลือกที่จะมาเกาะถ้วยอาหาร นะครับ แต่วิธีแก้นะครับวิธีแก้ นะครับก็มีวิธีแก้อีก ก็คือทำให้คอนเนี่ยยกคอนให้มันสูงนะครับ ยกคอนขึ้นสูงจากกระปุกน้ำกระปุกข้าว นะครับยกขึ้นไปเลยหรือเปลี่ยนใหม่ ไปเลยนะครับให้มันสูงกว่าแล้วก็มาสังเกตนะครับ สังเกตดู ว่ามันจะนอน ที่กระปุกข้าวกระปุกอาหารอีกหรือเปล่า นะครับ ก็ลองนะครับลองทดสอบดูนะครับ พี่น้อง วิธีที่สองครับผม นะครับก็คือตรงนี้เป็นกระปุกข้าวเป็นกระปุกอาหารนะครับ ก็หาลวดนะครับ หาลวดมา ทำเป็นโค้งๆนะครับโค้งๆเจาะติดปากโค้ง ไม่ให้นกขึ้นไปเกาะได้นะครับไม่ให้นกขึ้นไปเกาะไม่ให้นกขึ้นไปขี้ใส่ นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่จะช่วยได้นะครับเนาะ ก็ลองศึกษาดูนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่า จะเป็นนก มงคลหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็คือความเชื่อ นะครับนี้คือความเชื่อแล้วก็ต้องพิสูจน์กัน นะครับพี่น้องแต่ว่าที่ผมเชื่อนะครับก็คือผมคิดว่า คอนเนี่ย นะครับคอนเนี่ยมันต่ำ นะครับ แต่ก็บางตัวอีกแหละนะครับก็เป็นนิสัยของตัวนะครับเป็นนิสัยของแต่ละตัวนะครับ เพราะว่าแต่ละตัวก็อยู่ได้ นะครับอยู่ได้นอนได้เกาะได้นะครับแต่บางตัวก็ เคยชิน เคยเกาะ ก็เกาะเหมือนเดิม นะครับ คือวิธีป้องกันดีที่สุดนะครับ คือวิธีที่แรกก็คือยกคอนให้สูง นะครับส่วนวิธีที่สอง ก็ต้องทำลวด มาโค้งรับ ปากกระป๋องน้ำกระปุกน้ำกระปุกข้าวนะครับเพื่อไม่ให้นกขึ้นไปเกาะ ขึ้นไปเกาะขึ้นไปเกาะนอนนะครับเพื่อ มันขี้ใส่นะครับขี้ใส่ก็ล้างกระปุกน้ำบ่อย ล้างกระปุกข้าวบ่อยนะครับ อย่างนี้ผมไม่ค่อยได้ไล่ออกนะครับเพราะว่าผมสังเกตว่ามันไม่ขี้ใส่นะครับ มันไม่ขี้ใส่ผมก็เลยปล่อยให้มันนอนนะครับถ้ามันขี้ใส่เนี่ยผมก็ จะหาลวดนะครับมาโค้ง รับที่ ถ้วยข้าวนะครับไม่ให้มันขึ้นไปนอนนะครับแต่ว่าสังเกตแล้วมันไม่ขี้ใส่ ก็เลยปล่อยมันนอนไปนะครับปล่อยเขานอนไป อยากนอนตรงไหนอยากเกาะตรงไหนก็เกาะไปถ้าขี้ใส่แล้วก็ ค่อยมาหาวิธีป้องกัน นะครับ เพราะว่านี้ก็เป็นความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อของแต่ละ นะครับของแต่ละท่านของแต่ละอาจารย์นะครับส่วนผมนี่ก็ นะครับส่วนผมนี่ก็ยังไม่ เต็มที่เชื่อเต็มที่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมคิดว่า นกเนี่ย ผมคิดว่านกแต่ละตัวเนี่ย มันเป็นนิสัยของมันนะครับมันก็ต้องนอน คอน นะครับคอนมันต่ำผมคิดว่าคอนมันต่ำนะครับ มันก็เลยขึ้นไปนอน ใน กระปุกข้าวกระปุกน้ำนะครับ ส่วนที่มันเป็นมงคลเราก็ต้อง นะครับ ต้องศึกษา อีกต่อไปนะครับพี่น้องต้องศึกษาต้องคอยดูอีกต่อไปเผื่อมันนอนอย่างนี้เผื่อเราย้ายคอนแล้วเราทำแล้วมันยังขึ้นไปนอนอีกอ่ะ แล้วเลี้ยงไปเลี้ยงมาเราถูกหวยรวยเบอร์ นะครับ ชีวิตเราอยู่ดีกินดีนั้นก็ค่อยว่า ไปอีกที่นะครับพี่น้อง นะครับนี่ก็เป็นความเชื่อนะครับบางท่านบางคน มันห้ามกันไม่ได้นะครับ คือความเชื่อบางคนเลี้ยงนกมานะครับอยู่ดีกินดีนะครับถูกหวยรวยเบอร์ นะครับอย่างนั้นก็คิดว่าเป็นนกมงคล นะครับ ก็ไม่ได้ว่ากันนะครับนกมงคลก็คือนกมงคล นกให้โชคก็คือนกให้โชคนะครับนกให้ลาภก็คือนกให้ลาภ นะครับส่วนตัวไหนเลี้ยงแล้วไม่เชื่องก็ต้องคืนสู่ธรรมชาติ นะครับพี่น้อง อ่ะ นะครับผมวันนี้ก็มาคุยเรื่องกระปุกน้ำกระปุกข้าวนะครับนกนอนกระปุกน้ำกระปุกข้าว มันดีไหม นะครับก็ ถ้ามันไม่ขี้ใส่นะครับมันก็ปล่อยมันนอนไปนะครับถ้ามันขี้ใส่ก็ต้องปรับ นะครับปรับคอนหรือเอา ลวดเอาอะไรมาโค้งรับปากกระปุกน้ำกระปุกข้าวนะครับ เพื่อป้องกันเขาขี้ใส่นะครับ ขี้ใส่ก็เหม็นนะครับพี่น้องเหม็นให้อาหารทั้งขี้ทั้งอะไรก็ไม่อยากกินนะครับทำให้สุขภาพนกของเราที่เราเลี้ยงเนี่ย ไม่ค่อยดีนะครับไม่ค่อยคึกไม่ค่อยขึ้น นะครับพี่น้อง อ่ะ นะครับของผมก็มีนี่ครับสองตัวนี้แหละที่นอนกระปุกข้าวกระปุกน้ำนะครับ นกชำนะครับนกชำก็ ระยะยาวๆนะครับระยะยาวๆดูยาวๆนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไป นะครับ ถ้าไม่คึกไม่ขัน ก็ค่อยพิจารณากัน นะครับ ถ้าจะนอนแล้ว ไม่ขี้ใส่ก็ ส่วนผมนี่ก็ยังไม่ปรับนะครับยังไม่ปรับยังไม่แก้นะครับคอนยังไม่ปรับยังไม่แก้ปล่อยให้เขานอนไปก่อนนะครับ ถ้า ขี้ใส่วันใดนะครับ ขี้ใส่กระปุกข้าวกระปุกน้ำก็ต้องปรับนะครับ จะปรับเรื่องคอนหรือปรับ กระปุกน้ำกระปุกข้าวหรือแก้ไขหรือป้องกันก็ค่อย ว่ากันไปอีก วิธีหนึ่งนะครับส่วนนี้ก็ ไม่ค่อยไล่มันหรอกครับเพราะว่านกปล่อยผมถ้านกมันได้นอนแล้ว ก็ปล่อยมันนะครับถ้าเราไล่มันปั๊บนะครับนกเขาเนี่ยมันเป็น นกที่จำนะครับ ผมไม่ไล่มันครับ เพราะว่าถ้าเราไล่ปุ๊บวันหลังเราเดินมามันนอนอยู่ก็ลงจากถ้วยข้าวถ้วยน้ำเหมือนเดิมเหมือนเรามันเคยไล่มันก็เคยถ้ามันเห็นหน้าเราปุ๊บถ้ามันนอนอยู่นะครับถ้ามันนอนอยู่มันนอนสบาย ไม่มีใครมากวนมันก็นอนไป นะครับนู่นแหละถ้ามันขยับตัวปั๊บ มันรู้ว่าเรามาก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง อ่ะ นะครับผม คลิปนี้ก็ สั้นหน่อยนะครับพี่น้องเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลานะครับอาทิตย์ที่แล้วก็ไม่ได้หยุด วันนี้ก็มาทำคลิปตอนกลางคืนนะครับพี่น้องคิดถึงนะครับ คิดถึง FC ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับที่คอยติดตาม คอยให้กำลังใจตลอดมานะครับ ยังไงวันนี้ ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ขึ้นมานอนอีกแล้วนะครับ คลิปนี้วันนี้ผมขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ